สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับนับถอยหลังนัดชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกครับ สองพันยี่สิบสี่แม่ชื่อยาวเหยียด นะครับก็ วันนี้นะครับประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงนะฮะที่โรงแรมไส้ง่อนภูโถนะครับก็มีการแถลงข่าวนะฮะแม่ มาซาทาดะอิชิอิควงแขนกัปตันทีมเลยครับพีรดลฉ่ำรัศมีนะฮะ แถลงอย่างนี้สมชายสายลมด่าเละเลยจะไปถามทำไมครับถึงความพร้อม ถึงการบาดเจ็บนะฮะห้ามถามนะฮะเดิมๆ <laughs> ฟังแกแล้วจะปวดหัวสมชายสายลม นะครับก็ มาซาทาดะก็แถลงในท่วงทำนองนะครับว่าการเข้ามาคุมทีมชาติไทยในตลอดเวลาหนึ่งปีนะครับเขาบอกว่าเกมของไทยเจอเวียดนามเนี่ยมันจะเป็นประดุจเหมือนเกม เอลกาซิโอโกนะฮะแม่เรียกโอโก้นี่แหละครับนะฮะนี่เป็นเกมที่ว่ากันว่า บาร์เซโลนาเจอเรอัลมาดริดนะครับเข้มข้นเหลือเกินแกบอกว่าผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับเจอกับเวียดนามก็หนนี้เนี่ยแล้วก็เป็นจ๊ะเอ๋รอบชิงเลยนะครับแต่ว่าทุกคนให้เกียรติมองเป็นถึงเกมระดับ เอลกลาซิโก้นะฮะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับเราและเวียดนามนะฮะก็ขอให้เกมนี้เป็นเกมที่แฟร์เพลย์สำหรับทั้งคู่อ่า แฟร์เพลย์ก็คือ มองไปอย่างนี้ น่าจะเป็นเกมที่มาซาทาดะอิชิอิประเมินแล้วว่า ไฟแลบติดดาบนะฮะแน่นอนนะฮะแต่ว่าการตัดสินตอนนี้มันมี วี เอ อาร์ และค่อนข้างจะเคลียร์นะครับเขาบอกว่าเวียดนามเล่นในบ้านคุณอิชิอิเนี่ยก็ บอกว่า ตอนเราไปเยือนฟิลิปปินส์เนี่ยแพ้กลับมาแต่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับแล้วก็เกมนี้ก็เช่นกันนะเราจะสามารถทำยังไงให้สามารถได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดและคว้าแชมป์ในรายการนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงผู้เล่นหมายเลขสิบสองนะฮะจับตาดูดีนะครับคุณเหงียนชวนชนนะฮะนะก็แกบอกไม่ขอบอกว่าจะทำยังไงแต่เพราะเป็นเทคนิคที่ไม่สามารถบอกได้นะครับ อาการบาดเจ็บสมชายสายลมบอกไม่ให้ถามอีกนะฮะแต่ว่าอิชิอิก็โดนถามนะครับบอกว่าต้องปรึกษาทีมแพทย์ดูนะฮะเพื่อเอาคนที่ ฟิตสมบูรณ์ที่สุดลงนะฮะก็จะดูแลเป็นพิเศษ ก็บอกว่าการแข่งขันครั้งนี้เปรียบเทียบกับตอนที่เราเจอกันเมื่อเดือนกันยายนไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอ่าตอนนี้ใช่ครับ เอ่อ ก็ต้องเรียนว่าเวียดนามเนี่ยก็ตกลงไปหลังจากปาร์คฮังซอไม่ได้ทำแล้วก็มีคุณคิม สั่งซิกนะครับนี่กุนซือกองหลังของทีมชาติเกาหลี ชุดบอลโลกนะฮะมาทำทีมก็ดูเหมือนจะแข็งแกร่งดีขึ้นมานะครับ คุณอิชิอิบอกว่านะครับเวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะฮะนะก็ตอนนี้ ต้องเอาชนะให้ได้ในสองเกมและเป็นแชมป์ให้ได้นะครับโอเคนี่คือมาซาทาดะอิชิอิส่วนพีรดล ฉ่ำรัศมีครับ แกก็บอกว่ากองกลางเวียดนามทำผลงานได้ดีเล่นร่วมกันได้ยอดเยี่ยมนะเห็นมาตลอดในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าถ้าเล่นด้วยกันก็เหมือนเป็นคู่แข่งกันมาตลอดอยากทำผลงานให้ดีนะครับแต่เราจะต้องทำผลงานได้ดี แน่นอนเล่นให้กันสนุก และก็น่าจะเป็นจุดแข็งของเรานะครับอ่าก็เกมรับของเวียดนามดีมีวินัย ส่วนเกมรับของเราอาจจะเป็นรองนะครับแต่ผู้เล่นของเรานี่หลี่หมิงประเมินว่าแพรวๆกว่านะครับอ่านี่เป็นบาทระหว่างมวยบู๊นะฮะแล้วก็มวยฝีมือนะฮะเดี๋ยวเราก็คงจะรู้กันนะครับว่าไผเป็นไผนะครับอ่าส่วน คำว่า เอลกลาซิโก้นะฮะแม่เขาก็งงบางท่านเนี่ยก็อยากจะถามว่าเอ้ยมันเพราะอะไรทำไมนะฮะก็เรื่องราวของเอลกลาซิโก้เนี่ยนะครับมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับเขาบอกว่า คือบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนนะครับดังนั้นเนี่ยสื่อก็พยายามจะมี story เพื่อเรียกมนต์ขลังแล้วก็ความคลาสสิกนะครับให้มันเป็น แมตช์สุดๆของ ลีกสเปนนะฮะส่วนประวัติยาวนานเนี่ยนะครับนะฮะก็ว่ากันว่ามันมีเรื่องของการบ้านการเมือง สงครามนะฮะของการเมืองของสเปนแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองทำให้ บาร์เซโลนานะครับก็แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้วก็เป็นคู่แข่งเป็นศัตรูกันอย่างชัดเจนโอ้ยเรื่องราวถ้าไปอ่านนี่มันยาวเหยียดมันเสียดฟ้านะครับเอาสรุปสั้นๆก็คือเอ่อสื่อของสเปนเนี่ยเขาก็พยายามทำให้บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดมันมีสีสันความเข้มข้นนะฮะแต่ถ้าแบบจะใช้เอาไทยกับพม่านี่ก็โอ้โหรบกันเมื่อสงครามโลกครั้งที่ไม่ใช่สงครามโลกที่เอ่อบุกมา เอ่อกรุงศรีอยุธยาเราก็ไปตี เมืองของเขา นะฮะพระองค์ดำพระนเรศวรมหาราชอ้อยสตอรี่แต่ว่าแม่ถ้าเราจะมาใช้กับพม่ามัน ด้วยความที่พม่ากับไทยเนี่ย มัน เกมมันไม่ค่อยจะสูสีเพราะเราจะเหนือกว่าพม่าแล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งนะแต่ต่างชาติเขาก็ไม่ค่อยจะสเมเรียนออฟเฟรดอินเดอะเครียดนะครับนะนี่เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ ที่นำมาเอ่ยถึงนะครับเอาเป็นว่าถ้าอยากจะทำความเข้าใจมันยาวนะประวัติศาสตร์ให้ไปกด Google อ่านกันละกัน <laughs> นะก็ สั้นๆเลยก็คือนะครับฟุตบอลของสเปนเนี่ยสื่อเขาได้แรงบันดาลใจจากฟุตบอลโซนอเมริกาใต้ เกมการเจอกันระหว่างบิ๊กแมตช์เนี่ยจะใช้เกมว่ากลาซิโก้นะครับนะก็เช่นการพบกันระหว่างริเวอร์เพลทกับโบคาจูเนียร์ นะครับดังนั้น มันเป็นสีสัน นะครับสื่อของสเปนเขาก็มาเรียกกันในช่วงที่สองทีมบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดนี่ยิ่งใหญ่ ก็พูดง่ายในลีกสเปนลาลีกาสเปนมันมีสองทีมดังนั้นเวลามาเจอกันมันจึงเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วถ้ามันจะทำให้มันเร้าใจคนดูทั้งกองเชียร์สองฝ่ายเนี่ยมันก็ต้องมีชื่อนะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่า เอลกาซิโก้นะฮะแล้วก็ประวัติศาสตร์ต่างๆก็มาโยงอีลุงตุงนัง นะครับถ้าพูดไปแล้วมันยาวให้ไปหาอ่านเอาตามเว็บไซต์ <laughs> แต่ว่าโอ้มาเปรียบเทียบอย่างนี้เนี่ยหลี่หมิงว่ามันไม่ใช่หรอกหลี่หมิงอยากจะเรียกเป็น ดาร์บี้แมตช์ของอาเซียนนะครับเพราะว่า ของเอ่อเวียดนามเนี่ยในช่วงเมื่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือสิบปีก่อนเนี่ยบอลเขาเป็นรองเรานะครับแต่พอได้คุณปาร์คฮังซอเข้ามาเขาดีขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ของความยิ่งใหญ่บดบังรัศมีไทยนะครับแต่พอช่วงหลังเนี่ยคุณปาร์คฮังซอ ไม่ได้ทำทีมนะครับก็จะมีคุณฟลิปกุซิเย่มาเนี่ยโอ้ทีม เตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลงจนปลดออกไปนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวรอดูว่าคุณคิมซังซิกนะครับแกจะทำทีมได้ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวขนาดไหนนะฮะก็ในด้านอีกด้านหนึ่งของคุณคิมซังซิกนะครับเขาก็ออกมาพูดถึงนะฮะนักเตะไทยเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยจะเอาชนะเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนบอลเวียดนามให้ได้นะครับแหมสะอึกเลยนะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับจะเป็นเกมที่คลาสสิกอ่าเราใช้คำว่าคลาสสิก หรือดาร์บี้แมตช์ของอาเซียนดีกว่านะฮะจะไปใช้ไอเอลกาซิโก้นี่ลีมิงก็ว่ามันเวอร์เกินไปนะครับอ่าเวอร์วังเวอร์วังนะฮะเป็นนักข่าวก็อย่างว่าสีสันสีสันอย่าไปคิดมากนะครับ ลีมิงก็เลยต้องมาบอกเล่าให้ฟังนะครับอ่ะก็เป็นเขาบอกเป็นโอกาสพิเศษในฐานะหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามนะครับในการเจอทีมไทยก็จะมอบของขวัญวันปีใหม่ให้กับคนเวียดนามแล้วก็เขาพูดถึงนักเตะไทยครับว่าค่อนข้างเหนื่อยล้าจากการเล่นต่อเวลานะครับแล้วต้องเดินทางมาถึงอีกนะครับ ขณะที่เวียดนามเนี่ยได้พักมากกว่าเราหนึ่งวันแล้วก็ไม่ต้องเดินทางก็เป็นข่าวดีเขาบอกข่าวดีของเขาแล้วผู้เล่น ก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นและมีโอกาสทำประตูได้มากขึ้นด้วยอ่าเรา เป็นรองนะครับนะทั้งขึ้นทั้งล่องแต่ถ้าเล่นด้วยหัวใจนะครับช่วยกันนะครับ ลีหมิงยังเชื่อว่าบอลเราเนี่ย มีโอกาสที่จะเก็บแต้มกลับมาประเทศไทยมาอย่าใช้นะไอเอลกาซิโก้เนี่ยมันเวอร์นะในความรู้สึกลีหมิง แต่ว่ามันก็ปลุกเราได้ในระดับหนึ่งตามภาษาคนหน้าตึงลีหมิงเมืองไทยเดี๋ยวฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า บายบายปูนปูนชักกระจึกสวัสดีครับพรี
เอ๊ะ จะ เอ๊ะ จะ เอ๊ะ จะ เอ๊ะ ไหนไหนมามาป่าป่าแล้วป่าหมิง จะ เอ๊ะ จะเอ๊ะ มาป่าหมิงแล้วป่าหมิงอยู่ไหนป่าหมิงอยู่ไหน ไหน มาหาป่าหมิงเล่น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 นะป่าวี เล่นนะป่าเอ๊ะเอาไม่เอาป่าหมิงอ่ะไม่เอาป่าหมิงอ่ะเอายาย่าเหรอจ้าเอ๋เอายาย่าอยู่นู่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาจารย์เอพิซี่ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ยาย่านะ จ้า จ้าเอ๋ จ้าจ้าเอ๋นะ จ้า เอ๋ มามาหาปาปิงนะจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไหนนะ เอาไม่มาหาปาปิงอ่ะเอาเอาปาปิงมามาเลย อ่าไหนปาปิงอยู่ไหนปาปิงอยู่ไหน ไหนไหน ไหนไหนไหน ไหนอะไหนยาย่าอยู่ไหน ยาย่าอยู่ไหน ว้า มาหาป่าหมิงมาหาป่าหมิงไม่มาหาไม่รักป่าหมิงรักไหมคะ อ่า รักใช่ไหมรักใช่ไหมรักป่าหมิงเปล่า ถ้ารักป่าหมิงเนี่ยหอมห้องกัน หอมป่าหมิงกันโชว์โชว์แขกโชว์แขกเออหอมหอมนิดนึงหอมนิดนึงโชว์แขกหน่อยเอาไม่ห้ามงั้นไป อืม